อยู่ในนั่นล่ะปู่เพิ่นให้คือจังหวัดเมื่อกี้นี่แม่นบ่
จ้า
แต่งวดนี้ คันเอา คัน มันมีคนมาแทรกอยู่เด้ คันเจ้ามักเจ้าไปซื้อแล้วมึงเด้
แทรกมาแทรกวางใดจัน
แทรกว่ามันบ่แม่นนะกูว่าเขาว่าจังซี่ล่ะมื้อคืนฝัน มันเป็นน่าจะเป็นสี่ศูนย์สามจังได๋ว่าท่านว่า มันมีคนมาแทรกข่อยอยู่
เอา
ข่อยเลยว่าอย่ามาลำไรเด้อข่อยว่าอย่าลำไร กูบ่เสียดอกเอาของปู่แล้วก็แล้วข่อยว่าจังซี่
เอา จ้า
แล้วก็เงียบไป
จ้า
เออบักนึงมา มันบ่แม่นบักนั้นก็ว่าบ่แม่นมันสิเป็นเก้าเก้าเลขข่อยเลยบ่สนใจข่อยเลยว่าโอ้นี่ผีกี่ตัวกูบ่เสียสุดอก
เก้าเก้ามันก็ออกเล่า
มันบ่เคยเห็นเขาจักคนฮะ
มันออกเล่าได้เมื่อวานนี่
บักนึงว่าเก้าเก้าบักนึงว่าสี่ศูนย์สาม
เก้าเก้า เอา
สี่สามศูนย์ สี่ศูนย์สามนี่แหละเขาเรียกว่าบ่แม่น ดูจะมาตัวกูข่อยว่าในฝัน
อืม
ในฝันเองบ่แม่นบ่แม่นแบบว่าปู่ก็ยังฝันเห็นปู่เห็นย่าเด้
อืมค่ะ
ข่อยก็เลยบ่ได้ลำไรข่อยบ่อยากให้เจ้าไปกังวลดอกเอาของเรานี่แหละเลข
จ้ะ
คันออกเบิ่งมันมันแปลกอย่างหนึ่งเด้ผมฝันว่าผมถือลอตเตอรี่ สี่สี่หก หก สี่สอง คันเบิ้ลมันคือสิเป็นเบิ้ลหน้าเลขคือสี่สี่เพราะนั้นแม่นบ่
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งลอตเตอรี่ให้ดีนะที่ฝันว่าเลขออกลอตเตอรี่นะ
ฝันว่าถูกลอตเตอรี่สี่สี่หกเนาะค่ะอาจารย์
เออสี่สี่หกหกสี่สองแต่ว่าถ้ามันเบิ้ล ก็สิเป็นสี่สี่หกสำนั่นเลขก็สิบ่บ่มีเก้า บ่มีหกเขาอาจเดี๋ยวสี่มาแทน เพราะว่ามันแปลกที่ว่าฝันจังใดว่าเป็นลอตเตอรี่เจ้าของซื้อมาเนี่ย มันเป็นของปู่หมดแต่ฐานะมันเป็นเลขเบิ้ลซื่ออันนี้ไม่ค่อยมานั่งคิดอยู่ผู้เดียวหรอกว่า ถ้าเบิ้ลก็สิเป็น สี่สี่หก ถ้าบ่เป็นสี่สี่หกก็สิเป็นหกสี่สี่เป็นสี่นะตัวหมาย ทำนี่เลขอ่ะ
อืม
มันบ่คิดหยังยากเลยอยู่ในของเราหมด
ค่ะ
ผู้ใดเว้าเรื่องเด็กผู้ใดมาข่อยบ่บ่สนใจเด้เพราะว่าข่อยรับปากแล้วแล้วว่า บ่บ่ได้ไปสนใจของคนอื่น
แม่นอยู่ค่ะ
เราเรามาสามคืนนี่เราคือมาย้ำให้ข่อยว่า เอาให้ได้เด้อเลขพอซื้อพอมาให้เราซื้อให้เป็นเฮ็ดให้เป็น เราก็บอกอยู่ว่าอย่าไปสนใจของพวกคนอื่น
จ้ะ
แล้วผมก็มั่นใจพร้อมว่ามันสิคืองวดบางนึงหั่นผมก็บอกว่าอยู่ในของเราล่ะงวดบางนึงผมก็เฟไปหลายอยู่ที่ผมบอกตรงเลย
เฟที่เนาะอาจารย์เนาะ
เออผมยังเป๋ไปนั่นเป๋ไปนี่อยู่เด้ แต่ขนาดผมไปนอนอยู่บนน่ะผมยังได้ฝันได้เจ็ดเจ็ดเก้ามาอันนั้นเขาเพิ่นก็นำไปบอกกับพ่อจักคือกันผมยังได้ไปได้สิบสี่อยู่บนเนี่ยผมไปไปมักสิบสี่อีกดิผมเป๋เด้ แต่วันนี้ข่อยบอกบ่เคย ผมเล่นอย่างเดียวเลยสามหกสามเก้าเก้าสามล่างอย่างเดียว
ล่างก็
ข้างบนเล่น
ล่างก็ยังเป็นสามหกคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
สามหกสามหกสามเก้า เลขกลับหัวน่ะสามหกสามเก้าเข้ากันไว้ตัวนึงคือเก้าสามเท่านั้น
จ้ะ
แต่ว่าข้างบนนี่ก็ยังเป็นหกสี่สองเก้าสี่สองหรือเก้ากลับไปกลับมาเท่านั้น
ค่ะ
บ่ อันเลี้ยง เลขกัน ผู้ใดก็ทำแม่นเพิ่นสิดังติดแปดติดเก้าบ่อยู่ในเฟซข่อยเลยข่อยบอกเลยบ่มัก
แม่นอยู่ค่ะ
คันสิไปบอกคนก็ยังช่องใดลงไป คำนวณผู้นั้นผู้นี้มาก็มีแต่สามแปดสองแปดแปดเก้าแปดหกแปดแปดเลขตัวนี้คันออกมาบ่แต่ว่าของแม่นเขารู้กันทั้งประเทศแล้วแม่นว่าจะว่า
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
เออบ่ต้องจำเป็นต้องต้องมาให้น้ำเขาดอกแน่จริงให้คือผมเนี่ยต้องงวดจบหม่องเดียว โตเดียวพร้อม บ่ได้ให้หลายโตพร้อม ซื้อให้ได้ส่ำนั้นพอเลข
ค่ะ
ถ้าเบิ่งได้บ่เสียผมงวดเนี่ย ติดแปดเนี่ย คันแปดมาน่ะสาธุคันแปดมาสิเป็นหลักร้อย คันบ่มาคือจบเลยเก่ามาเทียน ผมบอกว่าผมบ่มักแปดมันต้องบ่มาให้ผมเห็น ผมเสียปู่ผมไปเสียผมรถ
ค่ะอาจารย์
ผมมั่นใจคักละเด็กผมบอก ผมบอกทั้ง เมียผมมาไปเสื้อโลดบอกเขาลูกสาว ลูกสาวเขาซื้อในเฟซนี่พ่อมันก็ซื้อให้ อ่าผมบอกซื้อเลยเลขตัวนี้นะ คูณไปเลย
ก็ยัง
หมด
เนาะอาจารย์โอ้ยงอนไหมงอนว่างั้นปู่นี่แน่นอนเนาะค่ะ ก็ยังสิมาฉีดตัวหลอกกันอยู่สี่ศูนย์สามเพิ่นว่า
โอ้ ฮึบ่ต้องไปเก็บใส่ใจได้อันนี้
จ้ะ
ผมบอกให้ฟังซื่อ
จ้ะ
ผม ผมบ่บ่เคยเห็นหน้ามันพร้อมมัน มาจากไหนบุ
มันว่าบ่แม่น
บ่เคยเห็นหน้า
บ่แม่นดอกสี่ศูนย์สามว่าติ
บ่ได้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 เข้ามาในพื้นที่ผมดอก
จ้ะ
คือว่าไปฝันว่าของไปทางอื่นซื่อนะ
จ้ะ
แต่ของของปู่นี่มันเป็นขับขับขายขับค้าคือเพิ่นมาเคาะประตูหน้าต่างสิบอกเลยนะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าใจว่าเพิ่นอยู่ในนี่ เพิ่นบ่ให้คนอื่นเข้ามาใกล้ข่อยดอก แต่ว่านั่นข่อยฝันมาไปทำธุระทางอื่นเขาโซกันซื่อ
เขาโซกันได้ยินค่ะ
แต่ว่าภูมิเนี่ย เออเขาโซได้ยินซื่อแต่ว่าภูมิผมเนี่ยมีแต่ปู่พญานาคมาเขาเจ้ามานี่ เขาเจ้าคล้ายๆเฮาครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่นะ มาเคาะหน้าต่างบอกคือจังเฮาฝันนั่นล่ะแต่ว่าคันคิดจังนึงก็คือมา
ค่ะ
หล่าเอ้ยเว้ากันน่ะคือจังเฮาเว้ากันนี่ล่ะ
จ้ะ
เออมันสิเป็นลักษณะนี้แหละแต่ละงวดแต่ละอันก็ได้ ผมก็บ่เคยเว้าให้คนฟังคักปานนี้มีแต่ว่าโอ้ยฝันได้เพิ่นมาบอกซั่นนั่นแต่ใจจริงมันสิเป็นคือเฮาเว้ากันนี่ล่ะ ลาเลขวันนี้ก็สิมีตัวนั้นตัวนี้เด้อเพิ่นก็สิเว้าจังซี่ล่ะ
จ้ะ
คันเพิ่นสิให้เฮา
ปู่เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่า โอ้ให้แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นกูสิมาให้หาเจ้ากูได้ตัวใหม่ตัวหยัง ผมเคยบอกอยู่ว่าถ้าเราบ่มาก็คือจบม้วนเดียว แต่ว่าเราให้ไว้ตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนเลขหกสี่สองนี่กับสามเก้า
ค่ะ
บัดนี้มาสามคืนเลี้ยงกันมาบ่ได้มาเปลี่ยนนี่มาบอกให้ซื้อให้ได้เด้เราว่า จานผมบ่ซื้อ
สามคืนถัดมามาบอกให้ซื้อให้ได้
มีแต่บอก ซื้อให้ได้ซื้อให้เฮ็ดให้เป็นเลขพอนี่ซื้อให้ได้อย่าไปลำไรน้ำคนอื่นแล้วบอก
ค่ะ
เอามาให้แล้วให้ซื้อเอาลูกซื้อเอา
จ้ะ
เพราะผมตั้งใจว่าผมสิทาสีโบสถ์
ค่ะ
เออผมก็บอกอยู่ผมสิทาสีโบสถ์ ผมก็เลยผมบอกในช่องของคนมีโชคผมก็บอกว่าซื้อเอารถเด้อ ผมมีบารมีสูงที่ดอกงวดพวกนึงผมก็บอกผมไปเฮ็ดบุญน่ะเลขที่ออกได้ของผมนี่ล่ะซื้อเอารถมันก็ออกอีหลีที่พี่โจ
แม่นอยู่ค่ะ
เอองวดนี้ผมก็บอกว่าซื้อเอารถบุญผมเฮ็ดผม เป็นคนบุญอยู่ดอกบ่แม่นผม บ่ได้เฮ็ดบุญผมก็เฮ็ดบุญรู้แล้วผมก็ บุญแต่ในใจพุ่นล่ะมันต้องออกเลขผม แล้วผมก็บ่ได้เคยได้นำเลขผู้อื่น ผมได้มาเมื่อปีเมื่อชาตินี่ผมก็ได้แต่เลขเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะอาจารย์
มันก็เป็นตาซื้ออยู่ล่ะพี่โจตัวเดียวไหมแม่นบ่
ค่ะ
เออผมจะบอกให้แล้วว่าเลขมันซื้อง่ายมันบ่ติดแปด ไปให้ผู้ใดมาก็มีแปดเก้าแปดสองแปดเจ็ดจักสิไปซื้อไสแล้วว่า แม่นซื้อเขาก็สิจ่ายเครื่องเดียวแล้วว่านะ
จ้ะ
แต่แต่ของผมนี่ ถ้า ซื้อได้ปุ๊บถ้าออกมาปุ๊บบ่มีว่าจ่ายเครื่องเดียวได้เต็มเต็มเลย
แม่นค่ะอาจารย์
อืมแล้วผมก็มั่นใจความว่าเลขสิออกของผมเด้อฟังผมไปโลด
ค่ะ
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ดบ่
มื้อนี้สามสิบค่ะ
เออสามสิบเนี่ยมีเวลาอีกคืนหนึ่ง วันคืนมือมือมือแลงนี่กับมืออื่นเนี่ยถ้าผมฝันดีเนี่ยผมบอกเอาโลด
ค่ะ
แล้วผมก็ว่าผมฝันดีมาตั้งแต่ผมได้เลขตัวนี้มาแล้ว ผมก็เลยบอกว่าเอาเลย
แต่ว่าอาจารย์ก็ฝันดีมาตลอดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ตั้งแต่ปู่มาให้ตัวเลขนี่
แม่น
ค่ะ
แม่นผมผมผมบ่ถึงว่ารับประกันดอกแต่ว่าผมมีความสบายใจว่าคือจังเลขของสิออกคือจังหวัดมื้อนึงนั่นล่ะ ผมถึงผมเขไปก็จริงแต่ว่าผมมั่นใจว่าเลขสิออกในของผม
ค่ะ
มันยังแตกฮอดบนฮอดล่างเด้เก้าหนึ่งผมบอกกลับหัวบ่นี่แม่นบ่งวดหนึ่ง
ค่ะ แม่นค่ะ
เออนั่นแหละผมว่าอย่าลืมเด้อเก้าหนึ่งอาจสิ กลับเป็นหกหนึ่งก็ได้เด้อ เอฟ ซี ผมก็บอกอยู่แต่งวันนี้ผมก็บอกว่าหก มันติดหกของปู อาจสิเป็นเก้าก็ได้พูดแม่ผมบอกฮอดปานนั่นแหละแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เออถ้าจะเพิ่นไปซื้อ หกสี่สองเลขออกมาเก้าสี่สอง บ่ได้เฮ็ดจังได๋ ก็เลยบอกว่า ถ้าติดหกก็เฮ็ดเอาเก้าเอาก็คืออยากให้กันได้เนาะ
จ้ะ
ผมก็เคยบอกว่าผมให้ แม้แต่ เอฟ ซี สิโอนเงินโอนทองให้ผมผมบอกประกาศผ่านช่องเลย ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดไสก็ได้บ่จำเป็นต้องให้ผมเฮ็ดให้ คันคนอยากได้เงินคนแม่นบ่พี่โจ
จ้ะ
มาเด้อเฮ็ดบุญนำกันเด้อ มันเป็นการเลียไหลแล้ว เลียตนห้าและงวดเขาเจ้าบ่ถือเด้บัดแม่นบ่
ค่ะ
คือบ่ส่งเงินขึ้นไปให้เขาเจ้าได้ซั่น
<chuckles> อาจารย์ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะอาจารย์เฮาก็
แม่นบ่ เออ
ใจบุญอาจารย์อั่นเฮ็ดบุญมาแต่หลายตลอดหลายปีก็บ่เคยเรียกร้องจากอ่า
บ่บ่บ่ผมบ่เคยเรียกร้องผมคิดว่า
พวกแอดมินอิหยังค่ะ
อืมผมผมบ่
ให้ด้วยใจค่ะให้ด้วยใจแล้วก็ให้ไปสร้างบุญเอาเองเนาะอาจารย์เนาะ
เออ แม่นผมก็ให้ให้ไปเฮ็ดเอาเองบุญไผบุญมันกรรมไผกรรมมันนี่ว่าไปเฮ็ดเอาผมนี่เป็นสะพานบุญให้แล้ว ต่อบุญต่อโชคชะตาให้พวกเจ้าคือมาถือก็เป็นบุญคันบ่ถือก็ถือว่าเฮาบ่มีบุญเท่านั้น
จ้ะแต่ปู่นี่ไอ้ปู่นี่ให้สามตัวล่างโจมาแล้วเด้อปู่
คันแม่นคัน
<laughs> พี่เซียนขาให้มาแล้วเด้อ
นั่น เอาโลดเชื่อผมเลยเอาโลดเลขแล้วนี่บ่บ่พลาดดอกผมว่างวดนี้จังไดก็บ่พลาด
เพราะพี่เคยพูดไว้อยู่ว่าสิเอาสามตัวขอสามโปโตก่อนเมษาเนาะ
ที่อ่าที่ผมจะให้แตกสามตัวเนี่ยก่อนสงกรานต์
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สิบหกนี่คันผมฝันดีผมสิส่งให้แต่ว่าผมสิบ่ได้คุยทางช่อง
จ้ะ
เพราะว่าผมสิเตรียมตัวผมส่งตัวเลขให้ไปคุยเอา
จ้ะ
ผมก็บอกไปอยู่หาแต่มันออกปุ๊บหาแต่มันถือกันบ่ล่ะ
ค่ะ
เกิดผมฝันต้องงวดเลยเสียวันที่สามที่สี่ไหนผมไปจังไดผมให้ไปอีกก็ได้แต่สิบ่ให้คุยเปิด
ค่ะอาจารย์
สิบ่ได้คุยกัน
ค่ะ
ผมก็ปรารถนาอยู่ว่างวดเนี่ยให้ เอฟ ซี ถือคักๆอยู่แล้วผมก็มีความมั่นใจอยู่สามคืนนี่ที่เรามานี่สามมื้อที่เรามาหาผมนี่ยามเช้าตื่นขึ้นมาผมสามมื้อนี่ผม
สามมื้อแล้วบ่อาจารย์
ดีดีใจตลอดเรามาสามสามคืนเด้แล้วตื่นยามเช้ามาคืนแรกผมผมก็สบายใจคืนที่สองก็สบายใจคืนที่สามก็สบายใจสามมื้อเฮ็ดหยังคือสบายใจหมดเลย
มาสาม อืมค่ะอาจารย์
จังซี่นะผมก็เลยว่าเอ๊ก็บอกเมียอยู่ว่าเลขเราเข้าเด้อจันไปหาซื้อให้ได้เด้อมันก่อนมันสิดัง
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นก็ไปแล้วล่ะไปของเพิ่นแล้ว
เออ
งวดบางนึงงวดบางนึงบ่เสียเออเห็นอยู่บ่เสียเจ็ดเก้ากับหกหนึ่งบ่เสียโอ้ยเลขวันครูเขามาขายแบบว่าเจ็ดเก้ามันก็ตรงกับเลขอาจารย์น็อตมันก็มาขายเขาก็บอกตรงแต่วันที่สามสิบตัวคือไปซื้อเดี๋ยวมันสิดังเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจารย์น็อตก็ปล่อยไปปล่อยเลขคือข่อยในเมียข่อยว่าให้ฟัง
<chuckles> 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 อืม
ที่สองกับที่หนึ่งเด้
ค่ะ
ปล่อยมาอีกแล้วเด้ซั่นเอ้าก็ปล่อยก็เลี้ยงพื้นแต่ว่าเขาก็ไปซื้อของเขาเออ
เนาะอันนี้ของอาจารย์มาแต่วันที่สิบหกยามมื้อแลงเนาะค่ะ
โอ้ยข่อยปล่อยแต่ก่อนหมู่ข่อยยังบอกว่าถ้าข่อย
สิบเจ็ด สิบเจ็ดยามมื้อแลงค่ะของอาจารย์ให้มา
แม่นเลขออกปั๊บเลขออกสิบเจ็ดได้ยังแล้วข่อยส่งให้เลย
จ้ะ จ้ะ
ข่อยยังบอกว่าถ้าให้ปั๊บเข้าไปเอาย่านดังเพราะว่าเลขข่อยมันฝันได้แต่คืนวันที่สิบหก สิบเจ็ดข่อยรอเบิ่งว่ามันนี่ถือของเราบ่ค่ะถือข่อยส่งให้อีกยามแลงที่นะ
จ้ะ
เรามาถิ่มไว้แต่เราคิดว่ามันออกสิบหกเด้แต่บ่แม่นมันออกสิบเจ็ดเราเลยมาบอกตอนสิบหก
อืมค่ะ
เออก็เลยก็เลยอันเลขออกวันที่สิบเจ็ดปั๊บจนถือของเราบ่ทั้งบนทั้งล่างก็เลยส่งให้หลายเลยบัด
ค่ะอาจารย์ตามสัญญาค่ะอาจารย์เนาะสร้างบุญใหญ่ค่ะอาจารย์
เออข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้อันนั้นดอกแล้วแต่ โจสิคิดเอาผมก็บ่ได้คิดว่าผมต้องการเพิ่นเพิ่นผมบ่เคย
ค่ะ
<laughs> บ่มีบ่มี
แต่คันเว้าถึงปู่ก็หัวขนหัวลุกยาบยาบใช่ไหมคันเว้าถึงปู่ไหม
เออ บ่มีบ่มีเอาเลยเชื่อผมโลด
ค่ะ ปังปัง
ผมว่าด้วยใจจริง
ค่ะ
ผมปรารถนาให้ผู้ที่มีบุญกัลยาณมิตรเก่าๆที่เฮาเคยสร้างน้ำทำบุญมาแต่ชาติที่แล้วชาตินี้เฮาเกิดมาเป็นคนได้อยู่คนละภูมิละแก่จังซี้
จ้ะ
ถ้าผมมีบุญหรือว่าจังใดก็ให้เลขตัวนี้มันเข้าผมคิดว่าให้ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดบุญสุนทานนำกันชาติที่แล้วน่ะให้ได้ถือ
ค่ะ
คนที่มีบุญเท่านั้นที่สิได้เงินเทวดาผมก็เคยบอกอยู่เด้แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
เออแม่นเห็นจะจะเข้ามาเนี่ยโอ้ยบ่มักมัน <laughs> ซุมนี่ล่ะมันบ่มีบุญ
หนักแน่น ต้องหนักแน่นเอาเนาะค่ะหนักแน่นเอาเด้อเอฟ
เออ เออ
ซี เอ้ยอย่าเฟเด้อ
เออซุมซุมซุมที่เห็นแล้วบ่ซื้อนี่นั่นล่ะแต่ว่ามันออกมาบ่มีบุญเขาเรียกว่าคนไม่มีบุญบางคนเขาเห็นได้ฟังแค่เสียงเขาบอกกันก็ไปซื้อนำเขายังถือ
แม่นอยู่ค่ะ
อันนั้นคนมีบุญเออซุมที่น้ำล้นแก้วนี่บ่ค่อยใส่ใจนี่มันถือว่าบ่ได้ไปว่าผู้ใดนี่คือว่าคือมนุษย์นั่นน่ะเขาว่าความรู้เจ้าของหลายแล้วผู้บ่ได้รับฟังเหตุผลผู้อื่นนี่มันก็เลยบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยมันคือจะเฮาน้ำมันเต็มอยู่แล้วเฮาเติมลงไปมันก็เฟียดถิ่มซื่อๆนะแม่นบ่ซั่นเจ้าว่า
ค่ะอาจารย์แม่นอยู่ค่ะ
นั่นล่ะ เออมันสิเป็นเหตุผลแบบนั้น
ค่ะ
โลกมนุษย์นี่คิดเบิ่งคักโลดมันมีอดีตชาติมันมีกลางวันกลางคืนคันผู้ใดว่าอดีตชาติปัจจุบันอนาคตบ่มีคืนนี้มึงนอนอย่าตื่นเด้อมึงหลับไปเลยนั่นคืออนาคตคันตื่นมาแม่นบ่ซั่นเจ้าว่า
ค่ะ
เออคันพวกว่าอนาคตบ่มีอดีตชาติบ่มีอ้าวมื้อวานคือมีวะมื้ออื่นคือมีแม่นบ่เจ้าว่า
จ้ะ
ยามมื้อคืนน่ะคันว่าผีบ่มีไปนั่งป่าช้าดูข่อยสิพาไปข่อยย้านแต่มันแล่นกลับบ้านตั้งห้าทุ่มพุ่นคันซุมว่าวิญญาณบ่มีมาข่อยสิพาไปข่อยเห็นมาแล้วเรื่องพวกเนี่ย
ค่ะ
ให้ปฏิบัติธรรมมันสิเห็นในสิ่งที่มนุษย์บ่เห็นข่อยบ่ได้ว่าข่อยปฏิบัติกระดอกกระเดียดิคนที่มีจิตใจดีงามรักษาศีลธรรมเห็นในสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นผีผมก็เห็นมาแล้วพญานาคผมก็เห็นมาแล้วผมยังบอกเลยดิดวงวิญญาณนี่ผมก็เห็นมาหมดแล้วผมบอกว่ามีแต่ของเราแวะแวะอยู่จักสิตายมื้อใดที่นี่อันนี้ก็เลยแม่นบ่ซั่นเจ้าว่า
<laughs> แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
เออมันบ่แน่นอนทุกอย่างบ่แน่นอน
ค่ะ
สิไปยึดมั่นถือมั่นได้จังไดแม่นบ่ซั่น
ค่ะ
แต่เฮาจุดเทียนแท้มันคือบ่ทอเก่ามันคือเหียนลงเหียนลงแม่นบ่
สองเล่มเนาะสองเล่มจบใส่กัน
เออมันก็ยังหมดไปไปได้เด้นี่ล่ะอันนี้เว้าเรื่องธรรมะไปมันสิยาวคันเว้าเรื่องธรรมะข่อยข่อยเว้าได้หมดมื้อตัว
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์พอดีมื้อนี้ก็
<laughs>
รู้สึกว่าคิดฮอดอาจารย์มื้อนี้ก็โอ๊ยคิดฮอดอาจารย์โทรไปหากันนะว่าซั่นโต
เออ ข่อยเลยบอกว่า
ย้ำความมั่นใจ
มั่นใจพี่โตผมบอกได้เลยว่าผมมั่นใจกว่างวดพวกนึงอันอีก งวดมื้อนึงปู่มาคืนเดียวเด้มาบอก เอาล่ะอย่าอย่าไปลำไรของพื้นแล้วบอก งวดที่มันเมื่อกี้น่ะเจ็ดเก้ากับหกหนึ่งแม่นบ่
จ้ะ แม่นค่ะ
ที่พี่โจโทรมาถามผมนะอาจารย์มั่นใจบ่ ผมก็ว่ามั่นใจอยู่ในนี่แหละงวดมึงผมก็บอกสิได้ผมนึกว่าพี่โจสิได้คักได้แน่พวกนี้มันไปติดเลขดังเขาแม่นบ่
ก็แม่นอยู่ค่ะซื้อแล้วเขาเคลียร์ถิ้มค่ะ
แล้วมันก็ไปติดเลขวันครู
เจ็ดเก้า
กันนั่นล่ะผมถึงบอกว่าพี่โจให้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆเด้อแต่ให้แสดงว่าพี่โจบ่ทันได้มั่นใจ เลยบุญได้ซ้ำนั่นเลยได้ซ้ำนั่นเข้าใจไป
ค่ะ บัดนี้มั่นใจค่ะ
เออ
ขนหัวลุกยาบ ๆ อยู่
<laughs> บัดนี้ขันมาย้ำถามอีกคือเก่า มั่นใจตั้งแต่มือเราให้ เพราะ เอามาเสี่ยงแล้วบ่เคยฝันว่าเจ้าของถือลอตเตอรี่จักเที่ยในชีวิต
โอ้
รางวัลที่หนึ่งพร้อมนะ
ย จ้ะ
จนว่า ว่าที่ได้ซื้อตีต่อกันเนี่ยเฮ็ดให้เราพุ่นแล้วเราบอกเราสั่งไว้ซื้อเฮ็ดพญานาคให้กูโตใหญ่พุ่นเด้อ แต่มันได้อีหลีก็สิซื้อเฮ็ดให้อยู่
จ้ะ โอ๊ย ก็ ตั้งใจแต่โดนแล้วล่ะอาจารย์ คันแม่นนั่นก็สิร่วม
เออ
ร่วมบุญนำอาจารย์อยู่ค่ะ
แม่นข่อยนี่ข่อยบอกเลยว่า ถ้าข่อยสิให้เฮ็ดที่เฮ็ดบุญนำคันผมเว้าคำเดียวเด้ เขาสิโอนเงินบุ่มบ่ำบ่ำนี่ผมบ่เฮ็ดแบบนั้นผมได้บอกเด้
แม่นค่ะ ค่ะ
เพราะหยังติคนที่อยากเฮ็ดบุญนำผมนี่หลายหลายโทรมา อยู่เยอรมันหยังซ้ำอยู่ประเทศใดก็ซ้ำโทรมาขอเบอร์ขอบัญชีนะผมบอกบ่ให้ บ่ให้เป็นหยังเขาถามเป็นหยังคือบ่ให้ บุญน่ะเจ้าบ่ต้องมาให้ผมดอกเจ้าไปเฮ็ดเอาอยู่เยอรมันก็เฮ็ดเอาหรือว่าเจ้ากลับบ้านมาใดมาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าก็ได้ข้อยว่านะ บัดนี้ได้ยินข่าวว่าสิทาสีโบสถ์แฮงห่าวคักคนข้อยก็บ่เคยให้ผู้ใดไป
<chuckles> ให้เพิ่นเฮ็ดนำแหน่อาจารย์
บ่บ่มันสิเป็นทุกข์ใจ
อือฮึ
เพิ่นบ่ทุกข์ดอกข่อยเป็นสิทุกข์ใจผู้เพิ่นโอนมาน่ะนะ อาจจะข่อยเคยบอกอยู่คันโอนมาอย่าโกนเกินโอนเกินคนละห้าบาทสิบบาทใจจริงข่อยบ่อยากเอาของเพิ่นเฮ็ดไสก็ได้ข่อยบอกไปเฮ็ดของเขาเจ้าเถอะ ข่อยสร้างไปข่อยก็แผ่เมตตาให้เขาล่ะเพื่อนร่วมโลกกันเออ
ค่ะ จ้ะ
คันเอาจริงถ้าว่าข่อยสร้างพญานาคข่อยจะ เอาสั่นเลยข่อย
โอ๊ยเนาะ เห็นว่าคันสร้างพญานาคคนก็มันแท้เดะเดะ คนสายบุญนี่ก็ดาย
<laughs> ได้เออได้สัก
อยากเฮ็ดเดะค่ะอาจารย์ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับห้าบาทเด้เฮ็ดเจ็ดพญานาคบ่ล่ะ
จ้ะ
บ่เฮ็ดตัวใหญ่นี่คนคนมักตัวแนวหมู่นี่เฮ็ดบุญเพราะว่าเอามาก็เห็นเฮ็ดอีหลีเขาเจ้าอยากเฮ็ด
จ้ะ
อยากสมทบกับคนที่มีบารมีนะแม่นบ่เจ้าว่า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
คือจังเฮาเนี่ยอยากเฮ็ดบุญกับพระผู้มีศีลสินะ
จ้ะ
เขาก็เจ้าเลยอยากเฮ็ดนำข่อยก็เคย
ก็คืออย่าง <coughs> อั่น
ตั้งจิตอธิษฐานไว้อยู่ดอกว่าถ้าลูกเฮ็ดมื้อใดเนี่ย จังค่อยประกาศเป็นทางการ ให้มาฮอดบ้านโลดบ่ต้องโอนหรือว่ามาห้าบาทสิบบาทให้เห็นนำกันโลดมันค่อยบ่เป็นการกินกันสินะนะแม่นบ่ย้านเขาเจ้าคิดจังซั่นนะ ห้าบาทสิบบาทก็ใส่ตู้ไปซะสินะ
โอ้ยอาจารย์พระเจ้าบ่คิดดอกเขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าก็แล้วแต่ผู้คิดก็คิดผู้บ่คิดก็แล้วแต่เฮาห้ามกันบ่ได้เนาะค่ะก็เป็นเรื่องปกติ
แม่นแม่นแต่ว่าความคิดมันห้ามกันบ่ได้
จ้ะ
บ่อยากให้เป็นที่ครหาปากของมนุษย์
จ้ะ
เฮ็ดอิหยังก็ให้มันได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะ
จ้ะ
เกิดคนมันคิดโอ้ยมันเอาไปแล้วมันเฮ็ดบ่สินะให้มาเห็นแท้ๆเนี่ยจังค่อยมาออกสองบาทห้าบาทนั่นบ่ได้ว่าคันสิเอามาโอนมาโอ้ยมันเอาไปใส่นอบัดนี้เฮ็ดมันสิเป็นบาปต่อข่อยเข้าใจบ่
<laughs> ก็ แม่นค่ะอาจารย์
เออตายไปมันก็สิแม่งเขาก็สินินทานำก้นมันบ่แม่นแนวเด้จังซั่น
ก็ก็สร้างเถอะอาจารย์อันนั้นก็เรื่องเรื่องของความคิดของมนุษย์เนาะเฮาบ่สามารถอันนั้นกับไผได้ดอกแต่ว่าสิ่งที่เฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพี่เซียนขาปฏิบัติมาหลายปีแล้วบารมี
เออ โอ้
มาแล้วค่ะอาจารย์บารมีมาอีกแล้วเด้อ
เออข่อยเฮ็ดมานี่ปฏิบัติมานี่สิบปีเลยสิบกว่าปีเลยผู้ใด
บัดนี้ บัดนี้บัดนี้บุญอาจารย์มาเดะอาจารย์สิได้เฮ็ดบุญใหญ่เทิงอาจารย์ก็สุขภาพก็บ่ค่อยดีเนาะ
แปลกๆเข้ามาพุ่มข่อยนี่ เออยังว่าวันที่สิบหกก็สิได้ไปนอนนี่เขาเครียดอีกโอ้จักว่าเว้นมากรรมหยัง
ค่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นค่ะ
ค่าหัวมันก็ถือว่ามีกรรม
<laughs> กากาขอโจขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี เนาะค่ะในช่อง โจพารวยขออวยพรให้อาจารย์เซียนขาหายเด้อค่ะ
ครับครับครับ
หายในการผ่าตัดครั้งนี้ด้วยดีแล้วก็ให้ราบรื่น
ครับครับครับ
ให้ครั้งเดียวจบเลยเด้อค่ะยังมีหลายรอบ
ครับครับ ครับครับ สาธุสาธุ
แล้วก็
วันนี้ข่อยก็สิเว้าให้ฟังว่าเลขให้เอาให้ไปแล้วพากันเฮ็ดให้เป็นเด้อเลขเราสั่งไว้ข่อยคิดว่าจังไดก็ได้อยู่ดอกงวดนี้เพราะว่ามันมีคนปรารถนาที่จะเฮ็ดบุญที่ข่อยบ่รับรู้นำข่อยนั่งนิมิตเห็นก็มีอยู่เขาก็เฮ็ดตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้าเลขข่อยออกงวดนี้เขาสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำวัดนำวาหลายหม่องอยู่
จ้ะ
เออข่อยก็ปรารถนาข่อยก็สิสวดมนต์สวดพรให้สองคืนนี่ข่อยสิเฮ็ดให้อย่าอยู่สองมื้อนี่ข่อยสิไหว้พระขอพรปู่พรย่าข่อยว่าจังไดก็ได้เลขคือแน่นอนอืม
ค่ะ ค่ะอาจารย์ จ้ะ
เอาโลดพี่โจบ่ต้องไปลังเลดอก
จ้ะตามสัญ
เสียผมโลด
ตามสัญญาเด้อปู่เด้ออาจารย์เด้อบายสีบายสีจัดเตรียม
อืม แล้วก็อยู่นี่แหละอันนั้นแหละข่อยก็ย่างอ้อมสาข่อยอยู่นี่แหละ
ใช่ไหม ค่ะ
ไปเว้นตกดินคุยกันแล้วก็ได้ยิน
ค่ะเอาตามบายสีให้ปู่ก่อนเนาะผลไม้เก้าอย่างค่ะจัดการปังๆมันๆเฮงๆเนาะค่ะงวดนี้อาจารย์เนาะอวยพรนะคะอาจารย์อวยพร
ครับครับครับ
เอฟ ซี นะคะ
โอ้ยงวดนี้ก็ปล่อยเลขไปแล้วก็ขอให้สมปรารถนาความคิดของทุกคนเด้อให้เป็นโชคให้เป็นบุญใหญ่ให้มีเงินมีทองใส่กันทุกคนอย่าเก็บอย่าจนอย่าไข่ขอให้รวยรวยรวยทั้งเงินรวยทั้งบุญเด้อสาธุสาธุครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพี่เซียนขาหลายๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนวทางตัวเลขของพี่เซียนขาเนาะค่ะ ที่มาให้ต่องวดเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเลขออกนะคะช่วงบ่ายช่วงแรกพี่เซียนขาก็ให้ โจพารวยลงเลยค่ะ ปู่มาให้แต่ต่องวดเนาะค่ะ งวดหนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ด ตอนแรกอาจารย์ให้มาหกสี่สองกับสามหกเลยค่ะ ปู่วงที่สามหก แล้วก็บอกว่าเอาให้เป็นเด้อเพิ่นว่า เอาให้เป็น สามหกสามเก้าเนาะค่ะ หกสี่สองกันอย่าลืมเก้าสี่สองนำค่ะพอถัดมาอีก ประมาณจาก อาทิตย์หนึ่งบอกค่ะ พี่เซียนขาฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งคือสี่สี่หก หกสี่สองค่ะ สิบสองล้านในความฝันเนาะค่ะ สี่สี่หกหกสี่สองค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าอันนี้ก็คือว่ากันไว้ซื้อเนาะค่ะหกสี่สี่ย่านมันเบิ้ลน่ะนะคะ หกสี่สี่หรือสี่หกสี่อย่างสี่นะคะ บางที่มันก็ อาจจะมีการ สลับตัวหน้าเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี เอาให้ได้ให้เป็นเนาะค่ะเนาะ ตามที่พี่เซียนขาบอกก็คือได้แล้วก็ไปทำบุญเนาะค่ะ สร้างบุญให้เจ้าของสร้างบุญบุญให้ตัวเอง เนาะค่ะแผ่เมตตา สร้างบารมีเพราะว่าพี่เซียนขาสิทาสีโบสถ์เนาะค่ะ เอาให้เป็นให้ได้เด้อค่ะปู่มาย้ำแล้ว ก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีมัน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้โจพารวยนำแน่เด้อค่ะ สำหรับ ผู้ที่กดให้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่ๆซื้อตัวใดก็ให้ถือให้เข้าให้มานเด้อค่ะงวดนี้ รวยรวยสุผู้สุคนรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ